วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างลิงก์เพื่อส่งต่อให้เพื่อนของเราให้เข้าสมัครเป็นลูกทีมเรานะครับขบวนการแรกเข้าไปหัวข้อที่ 11 ครับซื้อ serial ลงทะเบียน แล้วก็เข้าไปที่ซื้อ serial นะครับแล้วก็ไปเลือกตัวเนี้ยเราจะเลือกแบบไหนให้เขานะครับ ส่วนตัวบนนี้ครับแบบโปรแบบพิเศษรับส่วนลด 3-6% นาน 30 วัน ส่วนตัวแบบแผนแบบที่ 1 ก็คือใช้ฟรีตลอดชีพดังนั้นจะดีที่สุดก็คือถ้าอยากให้เขารับส่วนลดเราก็เลือกตัวนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมเลือกโปรแบบรับส่วนลดไปแล้วกันแล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อ ทีนี้ไอ้รหัสลิงก์ตรงนี้นะครับเราก็จะก๊อปไว้เพื่อที่ส่งต่อให้เพื่อนเราวิธีการก๊อปก็คือมันยาวนะครับรหัสเนี้ยเราต้องก๊อปให้หมดเพราะมันซ่อนอยู่ข้างหลังนี่อีกกดแช่เมื่อกี้นี่เห็นไหมครับกดแช่พอกดแช่เสร็จปุ๊บเราก็ไปกดไอ้สี่เหลี่ยมจุดๆเยอะๆนะครับเห็นไหมครับข้างหลังกรรไกรกดหนึ่งครั้งเห็นไหมมันจะรูดให้เราแล้วก็ข้างหน้ากรรไกรจะมีรูปกระดาษ2แผ่นนะครับเราก็กดหนึ่งครั้งแค่นี้แหละครับถือว่าเราก๊อปเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปที่ไลน์เพื่อนเราเลยทีนี้ ไลน์เพื่อนของเราผมไปที่คุณเพียวนะครับผมก็ไปกดแช่อย่างเงี้ยแล้วกดวางนะครับแล้วก็กดส่งแค่นี้เองนะครับเวลาเขากรอกข้อมูลอย่างเงี้ยเวลาเขากรอกข้อมูลเวลาเขาสมัครเขาจะเป็นลูกทีมเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับก็จะมีข้อมูลให้เขากรอกตรงนี้นะครับแค่นี้แหละครับวิธีการใช้ง่ายครับสวัสดีครับ